รู้หรือไม่ ตั๋วเงินคืออะไร ตั๋วเงินคือ เอกสารที่ใช้แทนเงิน ปกติในเวลาที่ทำการซื้อขายทรัพย์สินในราคาสูง ผู้ซื้อจำต้องนำเงินไปชำระให้ผู้ขาย ซึ่งในการนำเงินไปมากๆนั้น ทำให้ไม่สะดวกในการตรวจนับ และในการเดินทางก็ไม่ปลอดภัยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยปัจจุบันนี้นักธุรกิจนิยมใช้ รู้หรือไม่ว่าตั๋วเงินที่เรารู้จักกันนั้นมีกี่ประเภท มาตรา 898 อันตั๋วเงินตามความหมายแห่งประมวลกฎหมายนี้มี 3 ประเภท ประเภท 1 คือ ตั๋วแลกเงิน ประเภท 1 คือ ตั๋วสัญญาใช้เงิน ประเภท 1 คือ เช็ค ประเภทของตั๋วเงินตามมาตรา 898 1. ตั๋วสัญญาใช้เงิน 2. ตั๋วแลกเงิน 3. เช็ค สาระน่ารู้ ตั๋วสัญญาใช้เงิน ตั๋วสัญญาใช้เงินคือ หนังสือตราสารที่บุคคลผู้หนึ่งที่เรียกว่าผู้ออกตั๋ว ให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้เงินจำนวนหนึ่งให้แก่บุคคลอีกบุคคลหนึ่ง หรือให้ใช้ตามคำสั่งของบุคคลอีกบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้รับเงิน ตั๋วแลกเงิน ตั๋วแลกเงินคือ หนังสือตราสารที่บุคคลผู้หนึ่งที่เรียกว่าผู้สั่งจ่าย สั่งบุคคลอีกผู้หนึ่งเรียกว่าผู้จ่าย ให้ใช้เงินจำนวนหนึ่งแก่บุคคลหนึ่ง หรือให้ใช้ตามคำสั่งของบุคคลอีกคนหนึ่งซึ่งเรียกว่าผู้รับเงิน เช็ค เช็คคือ หนังสือตราสารที่บุคคลคนหนึ่งที่เรียกว่าผู้สั่งจ่าย สั่งธนาคารให้ใช้เงินจำนวนหนึ่งเมื่อทวงถาม ให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่ง หรือให้ใช้ตามคำสั่งของบุคคลอีกคนหนึ่งซึ่งเรียกว่าผู้รับเงิน เกร็ดความรู้ เงินหน้าตั๋วคือ จำนวนเงินที่ระบุไว้ในตั๋ว วันถึงกำหนดคือ วันที่ผู้ออกตั๋วจะต้องจ่ายเงินให้แก่ผู้ถือตั๋วตามสัญญาใช้เงิน เงินถึงกำหนดคือ เงินหน้าตั๋วบวกดอกเบี้ยตามตั๋วสัญญาใช้เงิน เงินส่วนลดคือ เงินที่ผู้ถือตั๋วถูกหักไว้เป็นค่าป่วยการเนื่องจากนำตั๋วไปขายก่อนถึงวันกำหนด เงินที่ได้รับหลังจากหักเงินส่วนลดแล้วเรียกว่าเงินปัจจุบัน และวันที่นำตั๋วเงินไปขายเรียกว่าวันคิดลด และการนับจำนวนวันสำหรับคิดเงินส่วนลดให้เริ่มนับหลังจากวันคิดลด1วันจนถึงวันกำหนด ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ